สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับบ้านสวนวชิราภรณ์ เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะจ๊ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบักพริก มาเก็บบักพริกจ้า บักพริกชุดสอง หน่วยน้อย <laughs> หน่วยน้อยแต่ก็พอได้ขายอยู่จ้าพี่น้อง บักพริกชุดสองกำลังงาม กำลังสวยเลย บักพริกคือหน่วยหว่านบักพริกขี้หนูพี่น้องเนี่ย แดงหลายแล้วตัวนี้
เก็บหลายตัวนี้
เก็บหลายแล้วว่าซั่น แดงแล้วนี่หน่วยบักพริกเนี่ยพี่น้อง ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ ปล่อยตามธรรมชาติเลย แดงแล้วพี่น้อง เริ่มแดงแล้ว สภาพอากาศร้อนจัดพี่น้อง จักหน่อยสิได้เก็บหลายเด้นี่ เพราะว่ามันแดง ก็บ่งามปานใดดอกพี่น้อง
ฝนเลี้ยงใส่
เจอแดดเจอฝน เก็บใส่เสื้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ
เนาะ เก็บไปกินเป็น
หน่วยบักพริกนะพี่น้อง โอ้ย ออกมาหมดเหง้า
เก็บข้างอวยมัน เก็บข้างมัน
พี่ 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 พี่น้องมาเบิ่งกันพี่ แดงแดง เพิ่นสั่งไว้อยู่นี่ 200 ว่าซั่น สิได้เก็บให้เพิ่นอยู่จ้ะนี่
เมื่อวานก็เก็บ
หน่วยบักพริก หน่วยนี้เป็นโรคเลยเนี่ย ไม่เอา อันนี้มันมีแมงวันทอง พอดีตำ พอดีกิน ผู้เพิ่นบ่มักหน่วยใหญ่ก็ส่ำนี้ เพิ่นมักพอดีนะจ๊ะนี่ บักพริกที่สวนของเรา แดงองตองนะจ๊ะ พี่น้อง เก็บบรรยากาศหลังฝนตกจ้ะนี่ อำเภอเพ็ญฝนตกพี่น้อง ตกบ่แฮงดอก พอดินลายดินซุ่ม พอมีแฮง เย็นๆ นี่ล่ะจ้ะ บักพริกออกมาเบิ่งสวนจ้ะนี่ สิอ่อนบ่เนาะพี่น้อง หน่วยมันน่ะ คันแมงวันทองบ่ขี้ใส่ก็สิได้เก็บหลายอยู่นี่ซุมนี่ นี่จ้ะ พริกจินดา ทำยังไงพริกจินดา ผลเท่าพริกขี้หนู <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ หญ้าก็งามงามพี่น้อง หญ้าถืกฝนเนาะจ้ะ บักพริก เอา คุก็บ่มาใส่
คุลืมเอาลงมา
เก็บใส่เสื้อ
เก็บแม่กิน
เก็บไปกิน อยู่เฮือนบ่มีบักพริกกิน ตำบักหุ่งเผ็ดๆ เห็นว่าเต็กพริกขี้หนูเด้อนี่พี่น้อง เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากเลย หน่วยบักพริก